อ้าว สวัสดีนะคะทุกคน ช่างมาแล้วช่างมาแล้วนะคะ ช่างเอาบุญมาฝากเพื่อนๆทุกคนเนาะ เนี่ยช่างเพิ่งไปทำบุญทอดกฐินมานะ อ่า ที่ช่างเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วว่าเนาะ วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบเจ็ด ช่างจะหยุดเนาะ ช่างไปทอดกฐิน ช่างกลับมาแล้ว ช่างก็เอาบุญมาฝากทุกคนเนาะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปช่างวันนี้นะคะ ร่วมรับบุญรับอนุโมทนาบุญกับช่างเนาะ ยอดกฐินจาก
ตอนนี้ก็คงไปถึง
ลูกค้าช่าง แล้วก็จากที่ทางบ้านช่างเนาะ ช่างก็ได้ สองหมื่นหนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะทุกคน สาธุเนาะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับช่างนะคะ อ่า วันนี้เนาะ ช่างก็กลับมาวันแรกของการเปิดร้านนะคะทุกคน อ่า วันที่สองสิเนาะ เพราะว่าช่างมาครึ่งวัน ช่างก็ตัดไปครึ่งวัน แล้วก็ เมื่อวานนะ แล้วก็วันนี้เนาะ อ่า วันนี้ช่างก็จะมานำเสนออะไรคะ ในเมื่อวันนี้วัน อ่า ช่าง ช่างเอาบุญมาฝากแล้ว อ้าว ทุกคนดูนะ วันนี้ก็คือกัลยาณมิตรของช่างนะคะ ชื่อพี่ตูนนะคะ อ่า พี่ตูนนี่ชอบออกกำลังกายเหมือนพี่ตูนบอดี้สแลมเลย นี่กัลยาณมิตรของช่างที่ช่างไปออกกำลังกายตอนเช้าทุกวันนะคะ
ไม่เจอ
เป็นคนที่น่ารักมากนะคะ
ไม่เจอ
ถ้าพี่ตูนเห็นใครนี่
สงสัยไปเที่ยวเหนือ
ทุกคนจะต้องได้สเปรย์ฉีดมือนะคะ พี่ตูนจะเดินแจกทุกคนเลย
ก็ดู
นี่คือกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะอ่าของช่างเนาะ
ได้แต่ทำสองอย่าง ก็คือดูกับตาโดน เรียนอยู่ที่เดียวกัน
อ่าวันนี้ช่างก็จะบอกว่าช่างจะตัดผมพี่ตูนเนี่ย
แล้วของเขาช่างก่อสร้าง
ในลักษณะของการที่ตัดดำนะ
ของคุณช่างเดิน
รอบศีรษะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เขาเข้าไปก่อนตอนนู้น
ด้านข้างนะ ช่างจะดีไซน์นะ เพราะว่าด้านข้างน่ะของพี่ตูนเนี่ยเขาจะมีผมเป็นชั้นๆนะคะ
ก็คือสถาบัน คือเรียนอยู่ตรง
ถ้าเราตัดขาวเนี่ยจะไม่สวยแล้วก็พี่ตูนเนี่ยชอบทำสีผมนะทุกคน
ดินแดงมาก่อน แล้ว โดนโดนทุบทิ้ง
เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วพี่ตูนเขาก็ต้องไปทำสีที่เขาชอบของเขาเองนะ
ก็เลยย้ายมาอยู่ตรง อะไรยี่สิบสอง
ช่างก็เลยตัดดำปกปิดส่วนที่พี่ตูนมีผมชั้นๆด้านข้าง
แต่นี้เขาย้ายอยู่ที่แล้วปากน้ำ
ย้ายที่เรียน
แล้วก็พี่ตูนเขาก็จะไปทำสีของเขาเองนะคะทุกคนเนาะ
ใช่ครับว่าไอ้ที่ ที่เขา
อ่า ทุกคนก็ดูวิธีการตัดไปเนาะแต่ที่วันนี้
เรียนอยู่เนี่ย เช่าเช่าที่เขาอยู่
ช่างอยากจะมาแชร์ก็คือ
เช่าที่เขาอยู่เลยต้องย้ายอยู่ที่ปากน้ำ
ช่าง ถ้าช่างอยากมีลูกน้องเนี่ย ช่างอยากได้ลูกน้องที่เป็นช่างเนี่ย
พอย้ายไปเรื่อยว่าเรื่องว่าอยู่ตรงปากน้ำ
แบบไหน อ่าทุกคน การที่เนาะบางครั้งเนี่ย เรา เราเนี่ยไปเรียนตัดผมมาปุ๊บถามว่าฝีมือทุกคนน่ะ
ตอนไปรถเขาไหลตอนไปแต่ลำบาก เราไม่มีรถ
จะเปิดร้านเองได้ไหม
ไปไง
อ่า ถ้ามั่นใจก็เปิด
ใช่หลัง
แต่ส่วนมากเนี่ยที่ช่างเห็นเนาะ ทุกคนที่ไปเปิดร้านเองก่อนเนี่ย จะเอาลูกค้าไม่อยู่นะ
เราย้ายไปเรื่อย
ทุกคนต้องไปมีประสบการณ์เนาะ แต่แล้วก็แล้วแต่ใครสะดวกนะทุกคนเนาะ
เราบอกว่าเย็นๆตรงหน้าสีทองทองนั่นคือส้มตี
ความสามารถทุกคนก็ไม่เหมือนกันแต่ในความรู้สึกช่างนี่ก็คือ การที่เราไปเป็นลูกน้องการที่เราไปเรียนรู้จากร้านอื่นก่อนเนี่ย
ประจำตรงนั้นประจำ
มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับเราเนาะก็เหมือนช่างเนี่ย
รู้รู้ว่าตรงเมื่อก่อนคุณเรียนอยู่ตรงนั้นประจ
ไปเป็นลูกน้องเข้ามาอยู่ห้าร้าน อยู่ปีกว่า
ำรอเด็กต้องกลได้
ช่างก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างเนาะ จากการไปอยู่ร้านนั้นร้านนี้
ก็ไปไหนก็ตัวนั่งรออยู่นั่ง
อ่า วันนี้ช่างก็เลยจะมาแชร์ว่าแล้วตัวช่างเองล่ะ
รถเมล์อยู่ นั่งรอรถเมล์อยู่
เคยไปเป็นลูกน้องแล้วเนี่ย แล้วช่างเนี่ยอยากได้ลูกน้องแบบไหนทุกคน
เด็กต้องคนเอาปืนปากกาสอง
มันเป็นเรื่องที่ยากเนาะ
สองสอง
กับการที่ว่าเราจะได้ช่างฝีมือมาอยู่ที่ร้านเราแบบมีประสบการณ์เนี่ย
เออได้ ทีนี้ก็ไปไอ้ นั่นแหละไอ้สนามกีฬากองทัพบก
เพราะว่าส่วนมากเขาก็จะไปเปิดร้านของเขาเองนะคะ ทุกคนเนาะ
แล้วทหารบอกอ้าว
ส่วนมากก็จะเป็นช่างฝึกใหม่ ช่างเพิ่งจบนี่แหละเนาะ
ไม่มีไม่มีใครมา
ที่จะต้องอยากจะมีประสบการณ์จากหน้าร้านนะคะ
พอผมเขาเขาไล่ไป แล้วพอเด็กสองคนเข้าไปปุ๊บ
ทีนี้ช่างจะให้แนวคิดว่าช่างอยากได้แบบไหน
ทหารบอกเข้ามาสิ
ทุกคนเนาะที่เป็นช่างเนี่ย
แล้วถอยถอยกลับ
ช่างบอกเลยว่า ไม่มีใครเนี่ยเป็นช่างแรกๆแล้วจะตัดสวย
ไม่กล้า
ตัดได้ตัดดี
เพราะว่าเรื่องพวกนี้
ไม่มีนะคะแต่ที่มีก็คือ
ต้องต้องเปลี่ยน ขออย่าชีวิตไปเปลี่ยนต้องพวกนี้มา
ช่างให้โอกาสเนาะ คนไหนที่ฝีมือไม่ดีเนี่ย มันพัฒนาได้ทุกคน แต่ถามว่าถ้าเราอยากได้ช่างที่มีฝีมือมาอยู่เลยเนี่ย ดีกว่าไหม
ว่าชีวิตกลับ
ก็ดีกว่าทุกคน
กลับมาได้ก็ดีเท่าไหร่
แต่ถ้าว่ามันหาไม่ได้เนี่ย ช่างฝึกใหม่ก็ได้ แต่สิ่งที่
จริงๆก็นั่ง
ควรที่ช่างฝึกใหม่จะมีก็คืออะไรคะ
นั่งนั่ง ไม่เคย
ความพยายามเนาะทุกคนเนาะ อ่าพอเราตัดไปตัดมา
ตอนนี้ก็บัตรเนี่ย
เดี๋ยวมันก็สวยเอง แต่สิ่งที่เหนือจากฝีมือและการพัฒนาเนี่ยทุกคนที่ทุกคนต้องมี
ออกเรื่องรถเมล์ก็
ไม่ว่าเฉพาะช่างใหม่หรือว่าช่างเก่า คนที่เป็นลูกน้องหรือคนที่เป็นเจ้าของร้าน
ว่าตอนสายตัวได้นั่งรถเมล์ตัวนั่งไอ้
สิ่งที่ควรมีก็คือ
นั่งรถแอลกอฮอล์กลับ
ความซื่อสัตย์สุจริต
นี่ก็
อุปนิสัย
รถเมล์อะไรมาทั่วขึ้น
นะทุกคนนะ ถ้าทุกคนเนี่ยฝีมือไม่ดี นิสัยดี
เราจะต้องเรื่องต้องเอาตำรวจมามาดูแลตรงนี้
มีความซื่อสัตย์สุจริต ฝีมืออ่ะมันพัฒนาได้นะทุกคนนะ
ตรงสวนลูกปสนี่
แต่ถ้าเรามีอุปนิสัย ที่ไม่ซื่อสัตย์ ต่อตนเอง ต่อลูกค้า ต่อร้าน ต่อสัมมาอาชีพตัวเองเนี่ย ทุกคน
พวกนี้ต้องอยู่ตามตามชายแดน
ไม่มีใครหรอกนะ ที่จะประสบความสำเร็จจากการที่เราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ต่อร้านค้า ต่อลูกค้านะคะ
พวกเด็กนักเรียนช่างกล
ทุกคนเนาะ ช่างก็จะให้แนวคิดไว้ว่า ถ้าช่างอยากได้อยากได้
จับส่งไปเลย
อยากได้ อ่า
สู้กับพวกทหาร
ลูกน้อง อ่า เพื่อนร่วมงาน ช่างเรียกเพื่อนร่วมงานเนาะ ที่จะมาอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าฝีมือไม่ดีเนี่ย มันพัฒนาได้ แต่สิ่งที่ควรมีก็คือความซื่อสัตย์เนาะ ความซื่อสัตย์ต่อสัมมาอาชีพของตัวเองนะคะ
เออเมื่อกี้ดูข่าวเนี่ย
มันจะทำให้เราเนี่ยส่งผลให้เราเนี่ยเติบโตในธุรกิจ
ก็ ผู้ผู้
เติบโตในเรื่องของอาชีพการงาน
นั่นเสียชอบคน ถ้าเอาไม้ตีมอไซค์เพื่อน
มันจะมั่นคงแล้วก็มีความสุขเนาะ ถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ยทุกคน ทุกคนไปอยู่ที่ไหนนะ ถึงจะฝีมือดีเลิศเลิศเลอขนาดไหนนะ ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์อยู่ไม่ได้นะทุกคนเนาะ ช่างก็อยากจะให้แนวคิดว่าฝีมือพัฒนาได้ แต่ถ้าอุปนิสัยไม่ดีเนี่ยทุกคน แล้วก็ไม่พัฒนาตัวเองเนี่ย ช่างว่านะ อยู่ตรงไหนทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถึงแม้ว่าจะมีฝีมือดีนะทุกคนเนาะ อุปนิสัยเนี่ยช่างให้มาเลยอันดับหนึ่ง ความซื่อสัตย์สุจริต ฝีมือช่างให้อันดับสอง เพราะว่าฝีมือสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้
ถ้าตัวตีหน้าตาผมก็
บ้านเหรอ
ไม่มีใครนะตัดไปตัดมาแล้วก็แย่ลงแย่ลงเนี่ย
ใช้กอง
ช่างว่านะ ถึงจะ
มอไซค์หน้าบ้านปะ
พัฒนาเนี่ย มันก็พัฒนาใครจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับ
นี่แหละกองมอไซค์
อ่าความสามารถเฉพาะตนเนาะ
ผู้หญิงตัด
แต่ช่างว่ายังไงเนี่ย
ห้อง
เราตัดบ่อยๆ ฝีมือเราก็พัฒนา แต่ถ้าอุปนิสัยเราเนี่ย ลักเล็กขโมยน้อยไม่ซื่อสัตย์ต่อสัมมา
ช้ากันไป
ช้ากันไปค่ะ
อาชีพ ของตัวเองเนี่ย ช่างว่ามันไปได้ยากนะ เออ ช่างก็ให้แนวคิดว่า อ่า ใครจะมาเป็น ใครที่อยากจะเป็น ลูกน้อง ตามร้าน
เสร็จลอง
ใครที่อยากจะเปิดร้านเองเนาะ
เนาะ ทำสี
ช่างก็ให้แนวคิดเลยว่า ความซื่อสัตย์สุจริตต่อสัมมาอาชีพ
แม่ทำเองหรือแม่ไปมา
ลอง อ่า อันดับแรกนะ แล้วก็ฝีมือนะคะทุกคน
ตัดสีสวย
อ่า คลิปนี้ช่างก็คงจะให้แนวคิด นี่แหละเนาะ
เออเมื่อก่อนนั้นโตตามยา
เรื่องนี้แหละ ช่างก็ไม่ได้ให้แนวคิดแต่เรื่องการตัดผมเนาะ
อืม
ช่างก็จะให้แนวคิดหรือถึงเรื่องการประกอบสัมมาอาชีพด้วยว่าเออเนาะ
ถ้ามันจะโกรธไปผมได้เลยนะเนี่ยตัดเผื่อย้อมแล้ว
เราควรทำยังไง
แต่ว่าอย่าไปทิ้งไว้นานไงถ้าทิ้งไว้นานหนังศีรษะมันจะเป็นแผลนะ
คนที่เขาประสบความสำเร็จที่เขาเป็นช่างเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง สิ่งที่เจอ
อืมอย่าไปทิ้งไว้นาน
ช่างก็จะมาแชร์เนาะ ให้เพื่อนๆได้รับทราบเนาะว่าเออ
ใช่ทิ้งไว้นานหนังศีรษะเป็นแผล
ช่างคนไหนที่จะไปเป็น
ก่อนทิ้งไว้นานแล้ว
ช่าง เออนะ ฟังช่างแล้วก็เออ
ใช่
เฮ้ย มันจริงไหม มันใช่ไหม
ศีรษะ
ก็ลองเอาไปปฏิบัติดูเนาะ ทุกคนเนาะ
เผื่อย้อม
ไม่ว่าเฉพาะอาชีพอะไรนะทุกคนเนาะ ถ้าทุกอาชีพเนาะ ทุกคนมีความซื่อสัตย์ แล้วก็ตั้งใจทำ ในสิ่งที่ เราเนี่ย ลงมือทำแล้วเนี่ย เราก็ทำให้มันดีเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเรามีความซื่อสัตย์ ต่ออาชีพ สังคมดี
แม่ทอดกฐินสามัคคีรวมอ่า
อะไรก็ดี ดีไปทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะ
ก็เลยอ้าวโอเคไม่มีปัญหา
อ่า ช่างก็ให้แง่คิดแค่นี้แล้วกันนะทุกคนนะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตามเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่างบ้าง
ร้าน เยอะๆโรคภัยไข้เจ็บขึ้นเยอะๆ
ช่างทำเป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆเนาะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวันนี้ของช่างนะ อ่าทุกคนใครมาดูคลิปช่างเนาะ วันนี้ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับช่างไปด้วยแล้วกันนะคะ อ่าช่างไปแล้วนะคะทุกคนบายบายขอบคุณมากนะที่ติดตามรับชมช่าง